สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ชาว Lord Mobile Thailand ทุกคนนะฮะ วันนี้ ขอทำคลิปพิเศษนิดนึงนะกันพอดีเห็นมีคนสอบถามมาเยอะนะฮะ เนื่องด้วยผม ลงโพสต์ใน Facebook นะฮะ กลุ่ม Lord Mobile Thailand เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเกี่ยวกับบ้านกับดักนะฮะ แล้วก็มีคนสนใจสอบถามมาเยอะ นะฮะ มีหลังไมค์ inbox มาว่าเอ่อถ้าเล่นสายกับดักนี้ต้องสร้างกำแพงเท่าไหร่ ควรจะวิจัยกำแพงไหม หรือว่าต้องเติมไหมสายฟรีพอเล่นไหวไหม นะฮะ ก่อนอื่นเลยขอตอบก่อนเลยผมไม่ใช่แฟนสายกำแพงนะฮะ ต่อให้บ้าน T สี่ ผมก็ยังไม่อัพกำแพง ผมรู้สึกว่ากำแพงจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเรามีพลังสัก สองสามร้อยล้านขึ้นไปนะฮะ เราก็เอาไปต้านพวกที่ อยากลองโซโล่เราดูก็คือบุกเดี่ยวมานะฮะ ส่งกองทัพ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เค วิ่งเข้าชนเราโดยไม่เอาเครื่องยิงมานะฮะ กำแพงจะต้านได้ประมาณ สองสาม ทีอย่างเก่งนะฮะ ที่ผมไม่แนะนำกำแพงเพราะว่ากำแพงต้องสร้างกับดัก กับดักแต่ละอันใช้เวลาแพงนะฮะ เอ้ยใช้เวลานานนะฮะ แล้วก็ใช้ เอ่อ เวลาการซ่อมด้วยนะฮะ ต้องวิจัยเยอะ นะฮะ จุดประสงค์ของบ้านเนี่ยจริงๆแล้วคือพลังน้อยนะฮะ เราทำให้ไม้เราน้อยที่สุด ไม้ให้น้อยที่สุดทำได้ยังไงนะฮะ ข้อแรกเลยคือ ไม่วิจัยอะไรที่ไม่จำเป็นนะฮะ เนี่ยฮะ เศรษฐกิจไม่มีการวิจัยอะไรเลยทั้งนั้นนะฮะ กำแพงก็ไม่วิจัยนะฮะ ตี monster วิจัยหนึ่งอันเพื่อตีมอนเลเวลหนึ่งได้นะฮะ อย่างน้อยๆเราก็ไม่ต้องทิ้งพลัง energy เราไปเปล่าๆทุกวันนะฮะ วันหนึ่งผมจะตีมอนได้ประมาณ สองรอบกับอีก สองสามฮิตได้นะฮะ สำหรับเลเวลหนึ่งก็ไม่เร็ว อัปเกรดกำแพงก็ไม่ต้องอัพนะฮะ Army Leadership ไม่ต้องมีอะไรเลยนะฮะ Military Command ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรานะฮะ สิ่งที่เราต้องมีสองอย่างก็คือวิจัยกองทัพนะฮะ นี่ผมขึ้นบ้าน ยี่สิบสาม มาประมาณ สองวันได้ละ ทุกอย่างผมตันที่บ้าน ยี่สิบสอง หมดเลยนะฮะ Academy ยี่สิบสาม อัพได้แค่ สาม อันล่างนี้ก็คือ Army Defense Army Offense แล้วก็ Army Health Level แปด นะฮะ ก็กำลังอัพอยู่ ส่วนอีกอันนึงที่แนะนำให้อัพนะฮะ ก็คือสลับเกราะ Level สอง สลับเกราะ Level สอง ดียังไง นะฮะ ก็เราจะมีเซฟได้สองชุดนะฮะ ชุดแรกก็คือใส่ชุดเกราะโง่ๆ ให้เราดูอ่อนๆเข้าไว้ วิธีการเล่นของสายนี้นะฮะ ก็คือทำให้เราดูพลังน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ ล่อให้คนเข้ามาตี ถ้าสมมุติเราวิ่งไปเจอบ้านที่มีพลังสัก สี่สิบห้าสิบ ล้านนะฮะ แล้วเรามีสัก แปดสิบ ล้าน แน่นอนครับ มนุษย์เราก็อยากลองของโห เราพลังเยอะกว่าตั้งเกือบเท่าตัว เดี๋ยวตบเด็กโชว์ดีกว่านะฮะ แต่อย่าลืมว่าพลัง ห้าสิบ ล้านของผม มาจาก วิจัยทหารล้วนๆนะฮะ มาดูกันว่าพลังผมเป็นยังไง เนี่ยฮะ เท่าที่เราดูคือผมมีกองทัพแค่สองล้านเจ็ด สองล้านเจ็ดผมมีทหารประมาณ สามแสน นายนะฮะ มี ที สาม อยู่แค่ประมาณ แปดหมื่น ที่เหลือ ที หนึ่ง ล้วนๆเลย นะฮะ ที่เหลือผมจะเป็น ค่าพลังหรือค่าไม้ที่ได้จาก สิ่งก่อสร้าง จากการวิจัยนะฮะ แล้วก็จากเลเวลของ player ก็คือผู้เล่นของเราเอง ผมไปกด quest สองร้อยห้าสิบหก แต้มตอนแรก จริงๆไม่น่ากดนะฮะ เพราะ สองร้อยห้าสิบหก แต้ม ผมเอามาทำเป็นทหารได้ประมาณร้อยกว่านายนะฮะ ฐานที่หนึ่ง ซึ่งก็ไม่เป็นไร ไม่เสียหายนะฮะ กดไปแล้ว นะฮะ สิ่งที่เราทำได้ในเกมนี้ก็คือ กด นี่นะฮะ Admin Quest และ Guild Quest เพราะสองอย่างนี้ จะให้แค่ค่า อี เอ็กซ์ พี แต่ไม่ให้ค่าไม้ นะฮะ เราห้ามเพิ่มไม้โดยไม่จำเป็น ฉะนั้น Turf Quest เห็นไหมฮะ ผมมีค่าไม้อยู่ สิบสาม ผมกดไม่ได้ละ เนี่ยจะได้ค่าไม้ สิบเอ็ด นะฮะ ค่าไม้ ยี่สิบ ค่าไม้ ยี่สิบห้า ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมาเพิ่ม ค่าพลังตรงนี้นะฮะ ไม่มีประโยชน์เลย เราต้องทำให้มันน้อยที่สุดนะฮะ อย่างที่ว่า ถามว่าทหาร ที หนึ่ง ดียังไง ทำไมผมต้องมี ที หนึ่ง เยอะๆ แล้วไม่มี ที สอง ที สาม บ้างหรอ ทหาร ที หนึ่ง นะฮะ ข้อดีข้อแรกเลยคือ ดูฮะ ทองไม่เพิ่มเลยนะฮะ ทำให้เราไม่ต้องใช้ทอง ไม่ต้องห่วงว่าทองจะโดนปล้น ไม่ต้องห่วงว่าต้องเก็บทองไว้เท่าไหร่ นะฮะ ข้อดีข้อที่สองคือไม้ ที หนึ่ง มีไม้แค่สองนะฮะ เมื่อเทียบกับทหาร ที สาม มีไม้ ยี่สิบสี่ นั่นก็หมายความว่าถ้าผมสร้างทหาร ที สาม หนึ่งตัว ผมจะสร้างทหาร ที หนึ่ง ทดแทนได้ สิบสอง ตัว นะฮะ อ่า เรามาดู ที สี่ กัน ที สี่ ใช้ไม้ สามสิบหก นะฮะ นี่ยังไม่นับถึงทรัพยากรและทองที่แพงกว่า ไม้ สามสิบหก ถ้าเทียบกับ ที หนึ่ง แล้วผมสามารถสร้าง ที หนึ่ง ได้ สิบแปด ตัว นะฮะ สิบแปด ตัวที่ผมมี แข็งแกร่งต่างกันยังไง ตามข้อมูลที่ผมได้มาจาก เอ่อ YouTube หนึ่งท่านนะฮะ ชื่อ วี เอ็น เอ็น ซี ซี ทรี เขาเป็น YouTube ที่มีคนกดติดตามเยอะที่สุดในเกม Lord Mobile เนี่ย เขาบอกว่า ทหารทีหนึ่งเนี่ย เราดูจาก ดูจากตรงที่เป็นดาบที่เป็นโล่เนี่ยนะฮะ ทหารที่หนึ่ง จะ อ่อนแอหรือสู้ทหารที่สองไม่ได้ เพราะว่าทหารที่สองจะ มีความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมสองเท่า นะฮะ ทหารที่สาม จะแข็งแกร่งกว่าทีหนึ่งประมาณสามเท่า ทหารที่สี่จะแข็งแกร่งกว่าทหารที่หนึ่งประมาณ สี่จุดห้า เท่า นั่นก็หมายความว่าถ้าผมจะเอาทหารทีหนึ่งมาสู้กับทีสี่ผมต้องใช้ประมาณ ห้าถึงหก ตัว ต่อหนึ่งทีสี่ นะฮะ ด้วยเหตุนี้เราควรจะมี ที หนึ่ง อย่างน้อยๆ ชนิดละ หนึ่งล้าน นะฮะ เพื่อจะตั้งรับ ที สี่ ที่มา หนึ่ง ทับ ทับละ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เค นะฮะ ทำไมเราต้องมี สาม ทับ เพราะว่าเราจะได้ไม่แพ้ทาง ถ้าเรามีแค่สองนะฮะ เขาส่งดังมากมากกว่าเรารับไม่ได้ เราก็เจ็บหนัก ฉะนั้นเรามีอย่างละสาม ไอ้อย่างละหนึ่งนะฮะ มีสามแบบ เอ่อ ที หนึ่ง นะฮะ เป็นหลัก มี ที สอง ปะปลายจะได้ไม่เจ็บหนักนะฮะ และสุดท้ายก็คือมี ที สาม เฉพาะ เอ่อ สายธนูนะฮะ อย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้ นะครับ เป้าของผมตอนนี้ก็คือ ที หนึ่ง ประมาณอย่างละ แปดแสน ก่อน นะฮะ ที สาม จะหยุดไว้ที่ประมาณ สองแสน เพื่อจะได้เอาลงหลุมได้หมดนะฮะ ส่วน ที สอง เดี๋ยวค่อยคิด ว่าถึงตอนนั้นเราจะทยอยอัพดีไหมหรืออัพแต่ ที หนึ่ง ล้วนๆนะฮะ โอเค เราก็มาดูว่าสายนี้ ต้องทำอะไรบ้าง นอกจากขึ้นบ้าน ยี่สิบห้า นะฮะ ก็ สิ่งที่ทำควบคู่กันไปก็คือการ อัพที่ผลิตทอง เพราะที่ผลิตทองสามารถสร้างทหารได้เร็วขึ้นนะฮะ ผมจะหยุดทุกอย่างไว้ที่เลเวล ยี่สิบสี่ ก็คือจะสร้างเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมจะมีที่ผลิตทองล้วนๆเลย ยังไม่มีโรงพยาบาลสักอันหนึ่งเลยนะฮะ นั่นก็หมายความว่าณเวลานี้ ผมห้ามโดนโจมตี นะผมมีทหารอยู่ สองสาม แสน ไปอยู่ไหนหมด นี่ฮะ ฝากเพื่อนไว้ สองแสนแปด นะฮะ ฝากเพื่อนที่กลางโล่ไว้ แล้วก็ลงหลุมไว้ นะฮะ จนกว่าทหารผมจะเกินจำนวนที่ผมฝากเพื่อนได้ นั่นหมายความว่าที่บ้านเลเวล ยี่สิบห้า ผมจะฝากเพื่อนได้ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน ตัว นะฮะ ถ้าเกิน หนึ่งล้านสองแสน ตัวเมื่อไหร่ ผมต้องเริ่มกางโล่เอง นะฮะ กางโล่ก็คือใช้โล่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกางเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มเปลืองเพชรละ ถึง จนถึงตอนนั้นเราค่อย เอ่อ เริ่มสร้างโรงพยาบาลแทนได้นะฮะ เราก็จะมีทหารประมาณสัก สองล้านตัว โดยประมาณ โดยคือที่ผมเล็งเป้าไว้ก็ประมาณ แปดแสน ต่อหนึ่งชนิด ที สี่ นะฮะ นั่นก็คือประมาณ สองล้านกว่าตัว ส่วน ฮีโร่นะฮะ หลายๆคนถาม โอ้ ทำไมคุณมีฮีโร่น้อยจัง ไม่ยอมปลดฮีโร่เลย ปลดไม่ได้ฮะ พอปลดปุ๊บ ค่าพลังจะเพิ่มขึ้นนะฮะ เวลาเราอัพฮีโร่ อัพเลเวลฮีโร่ อัพขอบทอง ค่าพลังขึ้นหมดเลย ฉะนั้นสิ่งที่ปลดได้ก็คือฮีโร่ที่เราจะใช้ในโคลอสเซียมเท่านั้น โคลอสเซียมเป็นอีกหนึ่งหนทางที่ผมจะได้เพชรเยอะขึ้น และเพชรเหล่านั้น เมื่อถึงเวลาผมจะเอามาใช้ในการสร้างทหาร ปั๊มทหารอย่างเดียว ปั๊มเฉพาะ ที หนึ่ง นะฮะ เท่าที่ผมดูที่ฝรั่งเขาทำกันคือเขาจะมี barrack สร้างทหารสองอันนะฮะ ที่เหลือเป็นโรงพยาบาลหมดเลย เขาใช้เวลาในการสร้างทหารทีหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นาย ราวๆแปดชั่วโมงนะฮะ ถ้าแปดชั่วโมงเรามาดูว่าเราใช้เพชรซื้อแปดชั่วโมงเนี่ย หกร้อยห้าสิบ เม็ดนะฮะ ฉะนั้นโคลอสเซียมก็เป็นอีกหนึ่งหนทางที่ทำให้ผมได้เพชร หกร้อยห้าสิบ เม็ดทุกๆวันนะฮะ ผมก็จะสร้างทหารได้วันละหมื่นตัว ขั้นต่ำในการกดเพชรเล่นนะฮะ ไม่รวมกับการที่สร้างปกติอีกสองรอบโดยประมาณนะฮะ ผมก็จะมีทหารวันละ สามหมื่น ตัว เดือนละแสนตัวก็ไม่เลวนะฮะ จริงๆมันควรจะได้มากกว่านั้นแหละ ส่วนอีกวิธีนึงก็ได้เพชรจากการฝากนะฮะ ผมอาจจะหยุดไว้แค่เลเวลแปดหรือเลเวลเจ็ด เพราะว่ามันใช้ค่าค่าไม้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็คงอาจจะยังไม่ขึ้นเลเวลเก้า เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะฮะว่าเลเวลเก้าใช้ไม้สูงแค่ไหน เพราะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเลเวลเก้าใช้ไม้เท่าไหร่ ฉะนั้นฮีโร่ในโคลอสเซียมนะฮะ ผมกะว่าถ้าอย่างโชคดีผมจะอยู่ที่ top ห้าร้อยก็พอนะฮะ ได้เจ็ดสิบทุกๆสามชั่วโมง วันหนึ่งผมก็ได้เพชรอยู่ประมาณห้าร้อยเม็ด หกร้อยเม็ด ก็ ก็ได้ปั๊มทหารฟรีรอบนึงก็ไม่เร็วนะฮะ ฉะนั้นฮีโร่ที่ผมจะใช้ในโคลอสเซียมนะฮะ แน่นอนผมต้องเติมยักษ์ตาเดียวขอบทอง เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่มีประโยชน์ในการเติม นอกเหนือจากฮีโร่ที่เพิ่มกองทัพสามชนิด เดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไปนะฮะ ยักษ์ตาเดียวที่ผมต้องจำเป็นต้องเติมเพราะหนึ่งคือเขามีเครื่องประดับที่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะฮะ ผมจำเป็นต้องเติมขอบทอง จริงๆแล้วไม่อยากเสียเงินกับยักษ์ตาเดียว เพราะว่าหมดเงินเป็นหมื่นกับฮีโร่ที่แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นอกจากโคลอสเซียมกับบุกดานแล้ว เครื่องประดับเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมีประโยชน์ต่อเมื่ออย่างที่บอก ผมกดเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้นะฮะ นะฮะ เพิ่ม Player อี เอ็กซ์ พี สองร้อยสี่สิบแปด กับ เก้าร้อยเก้าสิบสาม แต่ถ้าผมไม่ใส่เครื่องประดับนะฮะ จะหายไปเยอะพอสมควรนะฮะ หายไปเป็นร้อย ฉะนั้นเป็นทางเดียวที่ผมจะเพิ่ม Player อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะฮะ เพื่อจะได้ใส่เกราะเลเวลสูงๆได้ เพราะว่าผมไม่สามารถเก็บ quest ตรงนี้ได้นะฮะ ไม่งั้นค่าไม้ผมจะเพิ่มขึ้น กว่าผมจะถึงเลเวลหกสิบที่จะใส่เกราะเหล่านี้ได้ อีกยาวไกลนะฮะ ฉะนั้นผมจำเป็นต้องเติมยักษ์ตาเดียวด้วยเหตุผลนี้ แล้วก็เอาไว้บุกด่านเพื่อปลดอัศวินกุหลาบ นะฮะ ไม่งั้นผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ ค่อนข้างแพง พูดถึงฮีโร่สายฟรีก่อนนะกัน ที่เราใช้ลงโคลอสเซียมหลักๆแน่นอน จอมแกะลอยหนีไม่พ้น สายฟรีสายเติมทุกคนใช้หมดนะฮะ เป็นหนึ่งตัวที่ทำ damage สูง ตัวที่สองก็คือ Demon Slayer แน่นอน damage หมู่ เอาไว้เล่นพวกสายเวทนะฮะ สายเวทเป้าอ่อน เป้าเปราะที่เราวิ่งเข้าหาก่อนเลย ตัวนี้ยังไงก็ต้องขอบทอง ตัวที่สามผมกำลังคิดอยู่ว่าจะขึ้นขอบทองไหม เพราะว่ากลัวค่าพลังจะเพิ่มขึ้นเยอะ ตอนนี้ก็เลยหยุดไปที่ขอบม่วงก่อนก็คือตัวฮิวนะฮะ แต่ผมกำลังชดเชยโดยการใช้ตัวฮิวสายสายเติมเงินนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวนี้ด้วยนะฮะ ส่วนฮีโร่สายฟรีอีกตัวหนึ่งที่กำลังต้องปลดขอบทองก็คือ Rose Knight เพราะว่าเขาเพิ่ม Army Attack ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่ต้องทำขอบทอง ก็คือ Bombing Goblin นะฮะ Bombing Goblin ก็เหมือนกับ Rose Knight หรืออัศวินกุหลาบก็คือเพิ่ม Attack ของกองทัพ นะฮะ ก็เลยต้องทำขอบทอง ส่วนสายสายเติมผมแนะนำยังไงก็ต้องเติมนะฮะสามตัวนี้ ทางที่ดีสุดคือได้ขอบทองได้ก็จะดี แต่ผมจะเติมครั้งละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะได้ขอบทอง ตัวนี้ครับ Berserker สังเกตดีๆนะฮะ สามตัวนี้ที่ให้เติมเพราะว่าเป็นฮีโร่สามตัวในเกมที่เพิ่มทั้ง กองทัพ ที่เป็น Defense กองทัพ Attack และเลือดของกองทัพ เห็นไหมฮะ Lore Weaver ก็เหมือนกัน เพิ่มสามอย่าง นะฮะ Songstress of the Sea ก็เหมือนกัน เพิ่มสามอย่าง เพิ่มกองทัพก็หมายความว่าเราไม่ต้องมานั่งเน้นว่าเล่นสายไหนดี จะสร้างทหารสายไหนเยอะกว่าดี จะใส่ชุดเกราะของทหารสายไหนดี เพราะสุดท้ายแล้วเกมนี้ก็เหมือนเกมเป่ายิงฉุบนะฮะ ค้อน ชนะกรรไกรแต่แพ้กระดาษ ก็เหมือนทหารราบนะฮะ ชนะธนูแต่แพ้ม้า ทหารม้าชนะราบแต่แพ้ธนูนะฮะ ทางที่ดีที่สุดเราก็มีสามอย่างไว้พร้อมๆ เพิ่ม Defense เพิ่ม Attack เพิ่มเลือดสามอย่างเลย นะฮะ นั่นก็หมายความว่าทั้งฮีโร่และชุดเกราะต้องสอดคล้องกัน เรามาดูว่าชุดเกราะผมเติมอะไรไปบ้าง ผมไม่ใช่สายเติมหนักอย่างที่บอกนะฮะ เราก็เติมที่มันถูกที่สุด และได้คุณภาพ ใกล้เคียงกับชุดแชมเปี้ยนที่สุดดีกว่า เรามองแค่ว่าขอบน้ำเงินหรือขอบม่วงก็พอแล้วนะฮะ ชิ้นหมวกแนะนำเลยคือชุดนี้ นะฮะ หมวกผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ขอบม่วง ก็คือจะเพิ่ม Army Defense เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม สายธนูนะฮะ ทั้ง Attack และ Defense อันนี้เป็นหมวกที่ผมเอาไว้ใส่หลอกชาวบ้าน ดูโง่ๆดีฮะ มันดู เล่นไม่เป็นดี ส่วนชุดเกราะตอนนี้ผมยังไม่ทำนะฮะ คิดว่าคร่าวๆน่าจะทำชุดสายหิมะ ไอชุดของมอนหิมะตัวนี้นะฮะ เพราะ ส่วนตัวผมยังไงก็ต้องเติมสายนี้เพื่อทำถุงมืออยู่แล้ว นะฮะ ผมก็คงทำชุดเกราะตรงนี้เพราะว่า เพิ่มทั้งเลือดแล้วก็ defense ค่อนข้างเยอะนะฮะ คิดว่าน่าจะทำขอบทองได้ไม่ยากเพราะว่าใช้ระฆังแค่อันเดียว ก็จะเติมเรื่อยๆนะกัน ผมจะทำสามชิ้นนี้เลยนะฮะ มีประโยชน์ เพราะว่าทุกอันเพิ่มกองทัพหมดเลย อันแรกเพิ่ม defense อันที่สองเพิ่มเลือด อันที่สามเพิ่มเลือด และ defense ด้วยนะฮะ ก็ถูกและมีประโยชน์ นั่นคือชุดเกราะ นะฮะ ส่วนอาวุธ อาวุธนี้เชื่อได้ว่าเป็น top ห้า ที่ดีที่สุดในเกม ในราคาที่ถูกนะฮะ เพราะมองที่ขอบทองแล้วเพิ่ม ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เร็วทีเดียว และเพิ่มสามเหล่าทัพ นะฮะ ถ้าจะเอาอาวุธที่ดีกว่านี้ นอกจากชุดแชมเปี้ยนแล้วก็คงหนีไม่พ้นชิ้นนี้ ซึ่ง แพงกว่าเยอะนะฮะ ในการทำ ดูดิครับ ใช้ rare item ตั้งเก้าชิ้น กว่าจะถึงขอบทองหมดหลายหมื่นแน่นอนนะฮะ เพิ่ม Defense ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากได้ Attack มากกว่า ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะฮะ ข้อดีของเขาคือเพิ่ม Army Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ด้วยเงินที่ลงทุนแล้วดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะฮะ หรือจะเป็นชิ้นนี้ นะฮะ ชิ้นนี้ก็จะเพิ่มสองอย่าง คือเน้นสายม้ากับสายธนู แต่ก็อย่างที่ว่าฮะ ใช้ rare item เยอะมาก แพงกว่าเยอะ เราอย่างเก่งเรามามองแค่ตรงนี้นะฮะ เราทำชิ้นเมื่อกี้ขอบทองดีกว่า นี่คือความเห็นส่วนตัวผมนะฮะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบว่าจะเล่นยังไง ถัดจากอาวุธมาก็คือรองเท้า รองเท้าผมมีอันนี้ ใส่ที่เลเวลสี่สิบห้าได้ละ นะฮะ เพิ่ม defense กองทัพ เพิ่ม Attack นิดหน่อย เพิ่ม Defense ของสายธนูด้วย ก็มีประโยชน์เพราะผมมีธนูเยอะอยู่แล้ว ธนูผมมี ที สาม เป็นธนูตั้งรับนะฮะ ก็มีประโยชน์ตรงนี้ ส่วนรองเท้าอีกอันหนึ่งเลเวลหกสิบ ที่จะพยายามทำก็คือชิ้นนี้ ค่อนข้างแพงเลยทีเดียว นี่ฮะ อันนี้จะเพิ่ม Defense ด้วย เพิ่มเลือดด้วย แล้วก็เพิ่ม Attack สองอย่าง คือลาบกับมา คิดว่าจะดันไปถึงขอบน้ำเงินพอ คงไม่อยากลงทุนมากกว่านั้นนะฮะ ขอบ พอใช้ rare item ตั้ง สิบเอ็ด ชิ้น เหนื่อยแน่นอนฮะอันนี้ ในเมื่อมาแล้วก็ต้องไป ให้ถึงขอบน้ำเงินที่ตั้งใจไว้ นะฮะ จริงๆรองเท้ามีอีกชิ้นหนึ่งก็คือชิ้นนี้ ที่คนใช้กันเยอะ เนื่องจากใช้ rare item แค่หนึ่งนะฮะ ก็ไม่เร็วเลยทีเดียว ไปได้ไม่ยากนะฮะ แล้วก็ใช้เลเวลสี่สิบก็ใส่ได้ละ ก็เผื่อใครสนใจนะฮะ โอเค ถัดจากรองเท้ามาปุ๊บก็อย่างที่บอก off hand นะฮะ ชิ้นที่ดีที่สุดชิ้นหนึ่งในเกมก็น่าจะเป็นอันนี้นะฮะ รองจากแชมเปี้ยน ที่ขอบทองใช้ rare item เยอะหน่อยนะฮะ สี่ชิ้น แต่เพิ่มเลือดและเพิ่ม defense ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับกองทัพก็ไม่เลวเลยนะฮะ ส่วนสายฟรีแนะนำชิ้นนี้ฮะ ล่ามอนเอาก็ได้ไม่ยากนะฮะ เพิ่ม Army Defense เพิ่มเลือดด้วยก็ไม่เลวเลย แล้วก็ใช้ได้ที่เลเวล สี่สิบ นะฮะ ส่วนเครื่องประดับในเกม จริงๆแล้ว ที่ต้องใช้อันนี้เพราะว่ากว่าจะถึงเลเวล หกสิบ มันเหนื่อยมาก ผมก็เลยต้องใช้อันนี้ชั่วคราวนะฮะ อันนี้เพิ่ม Army Attack แล้วก็เลือดก็ไม่เลว แต่ชิ้นนี้น่าจะดีรองจากชุดแชมเปี้ยนเลยนะฮะ ก็น่าจะอัพจนถึงขอบน้ำเงิน คงทำ สองถึงสาม ชิ้นเดี๋ยวค่อยดูอีกที แล้วแต่ณเวลานั้นยังจะสู้ไหวหรือเปล่ากับเกมนี้นะกันนะฮะ เพราะว่ากว่าจะถึงตรงนั้นก็น่าจะลงทุนกับเกมนี้อีกหลายหลายตังค์อยู่เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะมีอันนี้สักสองชิ้นนะฮะ เป็นเครื่องประดับนะฮะ ทุกอย่างก็จะเพิ่มกองทัพหมดเลย เพิ่มเลือดบ้าง เพิ่ม Attack บ้าง เพิ่ม Defense บ้าง ส่วนตัวก็คือ Attack มาก่อน เราเลือด แล้วค่อยเป็น Defense นะฮะ ผมมองว่าถ้าเราจะ balance สามอย่าง มันก็จะไม่คุ้มตอนเรามาทำ Talent นะฮะ ฝั่งนี้ ผมก็เลยคิดว่าจะตัด Defense กองทัพทิ้ง เพื่อมาใส่ Attack สามเหล่าทัพ น่าจะมีประโยชน์กว่านะฮะ เดี๋ยวถึงตอนนั้นเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลย plan เลือกสองอย่างที่เป็นหลักก็คือ Attack และเลือดก่อนคร่าวๆตอนนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ทหาร ก็ยังคงอัพต่อไปเรื่อยๆ ทีหนึ่งเป็นหลักนะฮะ ทีสามอัพเวลานอนเท่านั้นเอง แล้วก็ไต่อันดับโคลอสเซียม ตอนนี้ผมก็คงพยายามดันบ้านบ้านยี่สิบสี่ แล้วก็คงจะอยู่บ้านยี่สิบสี่ประมาณเดือนหนึ่งได้ เพราะว่าวิจัยคงอีกเยอะเลยฮะ เท่าที่ดูแล้ววิจัยที่เอ่อทหารตรงนี้นี่นะฮะ เลเวลสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนะฮะ เจ็ด แปด เก้า อันนะฮะ ประมาณ แล้วก็วิจัยกองทัพอีกสามอัน น่าจะประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งนะฮะ กว่าจะได้เต็มหมด ก่อนจะขึ้นยี่สิบห้าได้ก็คงเหนื่อยพอสมควรนะฮะ ยังไงก็ขอฝากผลงานตรงนี้ไว้นะกัน แล้วตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ ทุกครั้งที่เข้าเกมอย่าลืมเก็บทหารลงโล่นะฮะ เพื่อความปลอดภัย รีใหม่ทุกครั้งนะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะฮะ ในคลิปต่อไป โอกาสต่อไป ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ